กระทรวงวัฒนธรรมผนึกกำลังเครือข่ายทั่วประเทศเดินหน้าขับเคลื่อนยุทธศาสตร์ประเทศไทย กรมขนส่งทางบกเตรียมเปิดใช้ศูนย์ทะเบียนประวัติข้อมูลรถสาธารณะ ผลสำรวจเผยพฤติกรรมเด็กไทยติดเกมออนไลน์เป็นอันดับหนึ่งของเอเชีย ต่อไปนี้พบกับปฏิกรสมัครกิจและทีมข่าว hittv
สวัสดีครับกลับมาพบกับการรายงานข่าวประจำวันจากทางทีมข่าว hittv อยู่กับผมปฏิกรสมัครกิจครับวันนี้ทางทีมข่าวเรามีข่าวมานำเสนอมากมายนะครับเราไปเริ่มกันที่ข่าวแรกกระทรวงวัฒนธรรมนะครับบูรณาการภาคีเครือข่ายวัฒนธรรมทั่วประเทศเดินหน้าขับเคลื่อนยุทธศาสตร์ประเทศไทยสร้างความปรองดองสมานฉันท์ครับ นายปรีชากันทิยะปลัดกระทรวงวัฒนธรรมกล่าวมอบนโยบายการบูรณาการยุทธศาสตร์การเดินหน้าประเทศไทยด้วยมติทางวัฒนธรรมแก่สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดสภาวัฒนธรรมจังหวัดสภาวัฒนธรรมกรุงเทพห้าสิบเขตจำนวนกว่า สองพัน คนณหอประชุมใหญ่ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยว่ากระทรวงวัฒนธรรมได้นำมติทางวัฒนธรรมมาขับเคลื่อนสร้างความปรองดองให้สอดคล้องกับนโยบายของคณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือคสช.ผ่านสามแผนงานหลักประกอบด้วยแผนงานสร้างความสุขเช่นการเปิดพิพิธภัณฑ์และอุทยานประวัติศาสตร์ทุกแห่งให้ประชาชนเข้าชมโดยไม่เก็บค่าธรรมเนียมแผนสร้างความปรองดองอาทิงานรวมพลังห้าศาสนาจัดการแสดงละครทางประวัติศาสตร์และแผนงานสร้างภูมิคุ้มกันทางวัฒนธรรมเช่นการรณรงค์ส่งเสริมให้ประชาชนรักษาศีลห้ากิจกรรมน้ำใจไทยโดยให้เครือข่ายทางวัฒนธรรมทั่วประเทศเป็นแบบอย่างในการสร้างความปรองดองแก่ประชาชนผ่านหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงหลักธรรมาภิบาลหลักบูรณาการมีส่วนร่วมของประชาชนโดยขณะนี้ได้เริ่มจัดกิจกรรมคืนความสุขด้วยการจัดแสดงดนตรีในสวนสาธารณะในเขตกรุงเทพมหานครส่วนต่างจังหวัดได้ให้วิทยาลัยนาฏศิลป์ทั่วประเทศจัดการแสดงจังหวัดละหนึ่งครั้งอีกทั้งยังจัดสรรงบประมาณเปิดหมู่บ้านรักษาศีลห้า หนึ่งอำเภอหนึ่งหมู่บ้านให้ประเทศไทยเป็นเมืองแห่งธรรมะทั้งแผ่นดินทั้งนี้การจัดงานในครั้งนี้เป็นการจัดกิจกรรมภายใต้แนวงานโรดแมปเดินหน้าประเทศไทยด้วยมิติทางวัฒนธรรมของกระทรวงวัฒนธรรมไปสู่ระดับท้องถิ่นสู่การปฏิบัติให้เกิดเป็นรูปธรรมอันส่งผลให้ประชาชนมีความสุขและเกิดภูมิคุ้มกันทางวัฒนธรรมให้ประชาชนอย่างยั่งยืนตามเจตนารมณ์ของฝ่ายสังคมวิทยาคณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือคสช.ครับ ไปต่อกันที่ของกระทรวงอุตสาหกรรมนะครับ ด้านกระทรวงอุตสาหกรรมเปิดแผนพัฒนาอุตสาหกรรมแฟชั่นไทยเพื่อโชว์ศักยภาพไทยเป็นฐานการผลิตเสื้อผ้ากีฬารับกระแสฟุตบอลโลกครับ กรมส่งเสริมอุตสาหกรรมหรือกสอ กระทรวงอุตสาหกรรมเปิดแผนพัฒนาศักยภาพอุตสาหกรรมแฟชั่นไทยเพื่อเป็นการยกระดับไทยสู่เมืองแฟชั่นแห่งอาเซียนผ่านสี่ยุทธศาสตร์สำคัญคือการสร้างปัจจัยเอื้อการยกระดับขีดความสามารถในการแข่งขันการส่งเสริมด้านการตลาดการสร้างความรับรู้และภาพลักษณ์สำหรับปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ตั้งเป้าผลักดันการพัฒนาใน สาม ด้านคือการพัฒนาคน การพัฒนาธุรกิจ และการพัฒนาการรวมกลุ่ม โดยในด้านการพัฒนาคนคาดว่าจะมีผู้ผ่านการฝึกอบรมจำนวน สองพันสองร้อย คน เป็นการให้ความรู้ทั้งภาคทฤษฎีและปฏิบัติกับนักออกแบบช่างทำแพทเทิร์นและผู้บริหารระดับกลางในอุตสาหกรรมแฟชั่น ผ่านกิจกรรมที่สำคัญ สี่ กิจกรรมได้แก่ หนึ่ง การประยุกต์ใช้แนวโน้มแฟชั่น หรือแฟชั่นเทรดเพื่อเชื่อมโยงกับการออกแบบสินค้าแฟชั่น สอง การพัฒนานักออกแบบในอุตสาหกรรมแฟชั่น การเพิ่มทักษะให้กับช่างทำแพทเทิร์น การพัฒนาผู้บริหารระดับกลางในอุตสาหกรรมแฟชั่น สาม ด้านการพัฒนาธุรกิจจะเป็นการพัฒนาประสิทธิภาพภายใน สอง ด้าน คือประสิทธิภาพทางด้านการผลิตและประสิทธิภาพทางด้านการบริหารจัดการโดยในปีนี้มีเป้าหมายในการพัฒนาจำนวน สองร้อยยี่สิบห้า กิจการ และ สี่ การพัฒนาย่านการค้าสินค้าแฟชั่น อาทิสยามสแควร์ จตุจักร ประตูน้ำ และบางลำพู ให้เป็นที่ยอมรับในระดับสากลมากยิ่งขึ้น ทั้งนี้กรมส่งเสริมอุตสาหกรรมกระทรวงอุตสาหกรรมโชว์ศักยภาพผู้ประกอบการในแวดวงอุตสาหกรรมแฟชั่นเพื่อแสดงความสำเร็จอุตสาหกรรมเครื่องนุ่งห่มไทยในการเป็นฐานการผลิตชุดฟุตบอลบราซิล สองพันสิบสี่ โดยไทยได้รับความไว้วางใจให้ผลิตกว่า สิบ ทีม ส่งผลให้แฟชั่นชุดกีฬากลับมาตื่นตัวอีกครั้ง โดยปัจจุบันมีแนวโน้มเติบโตอย่างต่อเนื่อง ส่วนหนึ่งเป็นผลมาจากความนิยมในการออกกำลังกายเพื่อสุขภาพและกีฬาในประเทศเริ่มมีกระแสมากขึ้น เนื่องจากได้แรงบันดาลใจจากนักกีฬาไทยที่สร้างผลงานระดับโลก ส่งผลให้ชุดกีฬาของทีมชาติต่างๆได้รับความนิยมมากยิ่งขึ้นจึงนับเป็นการเพิ่มมูลค่าให้กับชุดกีฬาเป็นสินค้าแฟชั่นที่ติดตลาด ถึงแม้อุตสาหกรรมแฟชั่นไทยจะอยู่ในระดับล่าง หากเทียบกับแฟชั่นยุโรปและญี่ปุ่น รวมถึงรูปแบบธุรกิจเป็นลักษณะรับจ้างผลิต แต่อุตสาหกรรมประเภทชุดกีฬาโดยเฉพาะแบรนด์กีฬาระดับโลกกลับได้รับความไว้วางใจว่าจ้างผู้ผลิตไทยให้ผลิตเสื้อกีฬาฟุตบอลโลก ไม่ว่าจะเป็นชุด ชุดฝึกซ้อมของนักกีฬาและเสื้อทีม เพื่อขายให้กับแฟนบอลทั่วโลก ส่งผลให้ยอดการส่งออกเสื้อผ้าของไทยปีนี้ขยายตัวเพิ่มขึ้น ด้านกรมขนส่งทางบกนะครับ เตรียมเปิดใช้ศูนย์ทะเบียนประวัติข้อมูลรถสาธารณะ ควบคุมความปลอดภัยผู้ใช้บริการครับ นายอัศไทยรัตนดิลก ณ ภูเก็ต อธิบดีกรมการขนส่งทางบกเปิดเผยว่ากรมขนส่งทางบกได้เตรียมเปิดศูนย์ทะเบียนประวัติข้อมูลสาธารณะในเร็วๆนี้ซึ่งศูนย์ดังกล่าวจะรวบรวมข้อมูลของผู้ขับรถสาธารณะทุกประเภท เช่นรถตู้โดยสารรถแท็กซี่มาทำทะเบียนไว้และจะครอบคลุมรถที่ประกอบด้านการขนส่งด้วยซึ่งศูนย์ดังกล่าวจะมีประโยชน์ในการควบคุมการขับรถเพื่อให้เกิดความปลอดภัยแก่ผู้ใช้บริการโดยในอนาคตหากพบว่าผู้ขับรถรายใดกระทำความผิดกฎหมายและมีลักษณะในการกระทำที่ซ้ำซากจะมีบทลงโทษเช่นทำผิดครั้งที่สองจะพักใบอนุญาตสามสิบวันผิดครั้งที่สามพักใบอนุญาต หกสิบถึงเก้าสิบ วันผิดครั้งที่สี่ในข้อหาเดียวกันภายในหนึ่งปีจะเพิกถอนใบอนุญาตของผู้ขับขี่รายนั้นซึ่งมาตรการดังกล่าวเชื่อว่าจะยกระดับรถสาธารณะได้และในอนาคตเมื่อระบบฐานข้อมูลพัฒนาไปพอแล้วจึงจะขยายผลไปสู่รถส่วนบุคคลซึ่งอาจจะนำมาตรการพักใบอนุญาตมาใช้ในอนาคตได้ครับ มาต่อในเรื่องของการผ่อนผันวินจักรยานยนต์รับจ้างนะครับมีแค่ใบขับขี่ธรรมดาก็สามารถรับผู้โดยสารได้นะครับ ตามที่นโยบายการจัดการระเบียบวินจักรยานยนต์รับจ้างให้ถูกต้องตามกฎหมายโดยจักรยานยนต์รับจ้างทุกคันจะต้องขึ้นทะเบียนกับขนส่งทางบกเพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อยและจัดที่ตั้งวินให้เหมาะสมไม่กีดขวางการจราจรและได้มีการหารือร่วมกับคณะอนุกรรมการประจำกรุงเทพมีความเห็นว่าจะอนุโลมให้จักรยานยนต์รับจ้างในพื้นที่กรุงเทพมหานคร มาจดทะเบียนให้ถูกต้องก่อนส่วนการทำใบขับขี่สาธารณะนั้นอนุญาตให้ทำภายหลังได้นับจากวันที่มาขึ้นทะเบียนอีกสิบแปดเดือนทั้งนี้บุคคลที่จะสามารถทำใบขับขี่สาธารณะได้นั้นจะต้องมีใบขับขี่แบบบุคคลธรรมดาไม่ต่ำกว่าหนึ่งปีอย่างไรก็ตามในการขึ้นทะเบียนจะอนุโลมให้เฉพาะวินที่ได้รับหนังสือรับรองจากคณะอนุกรรมการเท่านั้นซึ่งขณะนี้ในกรุงเทพมหานครมีวินจักรยานยนต์ที่ได้รับหนังสือรับรองทั้งหมด สี่พันห้าร้อยห้าสิบห้า วินและอยู่ระหว่างรอขึ้นทะเบียน เจ็ดร้อยห้าสิบ วิน ทางนี้หากมาขึ้นทะเบียนแล้วแต่ยังไม่เร่งดำเนินการทำใบขับขี่สาธารณะเมื่อผ่านพ้นไป สิบแปด เดือนขนส่งทางบกจะทำการยกเลิกใบอนุญาตที่จดทะเบียนทันที สำหรับวินจักรยานยนต์รับจ้างที่ต้องการจัดตั้งวินหรืออยากทำให้ถูกต้องตามกฎหมายสามารถยื่นคำร้องขอจัดตั้งวินในเขตพื้นที่ปกครองทั้ง ห้าสิบ เขตของกรุงเทพมหานครได้ ถึงวันที่ สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด นี้โดยทางคณะอนุกรรมการประจำเขตประกอบไปด้วยเจ้าหน้าที่ตำรวจเจ้าหน้าที่ทหารและเจ้าหน้าที่เทศกิจจะลงพื้นที่สำรวจว่าเป็นผู้ขับขี่รถจักรยานยนต์รับจ้างจริงและจะออกหนังสือรับรองได้จึงจะสามารถขึ้นทะเบียนกับขนส่งทางบกทั้งนี้การที่อนุโลมให้วินมาขึ้นทะเบียนได้ก่อนการมีใบอนุญาตขับขี่แบบสาธารณะนั้นก็เพื่อเป็นการอุดช่องโหว่ของคนบางกลุ่มที่จะฉวยโอกาสใช้ช่วงที่กำลังจัดระเบียบนี้เข้ามาเรียกเก็บค่าตั้งวินในราคาที่แพงครับ ช่วงนี้พักกันสักครู่ครับเดี๋ยวกลับมาพบกับการรายงานข่าวประจำวันในช่วงต่อไปครับ
ในแต่ละวันคุณดูแลตัวเองดีแค่ไหน ด้วยสองส่วนผสมที่ผสานเพื่อเพิ่มอาหารผิว ทั้งสารสกัดจากโสมและวิตามินอี รวมถึงคุณค่าของซาโปนินและน้ำผึ้งที่จะทำให้ผิวของคุณแลดูกระจ่างใส เรียบเนียน ดูมีออร่าแบบสาวเกาหลี สวยแบบลี่เล้งสวยแบบอิววา
พบกับรายการ Leader Talk รายการที่จะนำบุคคลที่น่าสนใจมาพูดคุยในประเด็นที่น่าติดตาม ด้วยเนื้อหาสาระที่เป็นประโยชน์ต่อการดำเนินชีวิต ดำเนินรายการโดยบรรณกรบุตรสิงห์ พบกันหลังข่าวท้องถิ่นประจำวันในวันจันทร์และวันอังคาร อย่าลืมติดตามชมนะครับ
Leader Talk.
เบื่อไหมกับปัญหา
เที่ยงแล้วกินไรดี
วันนี้จะไปไหนอ่ะ
ร้านไหนอร่อย
ปัญหาเหล่านี้จะหมดไปถ้าคุณชมรายการฮิตพากิน รายการที่จะพาคุณไปตะลอนทัวร์ชิมกินอาหารอร่อย กับพิธีกรอารมณ์ดี ร้านไหนดีร้านไหนเด็ด ไม่ว่าจะอยู่ในซอกซอยไหน เราจะสรรหามาเสิร์ฟถึงบ้านท่าน ทุกวันเสาร์อาทิตย์ทางช่อง แปด Hit Channel hittv โลกทั้งใบอยู่ในสายตาคุณ
ยินดีต้อนรับสู่การรายงานข่าวประจำวันในช่วงที่สองครับเราไปต่อกันที่ข่าวของกระทรวงพาณิชย์ร่วมกับสมาคมผู้เลี้ยงสุกรแห่งชาตินะครับขายเนื้อหมูในราคาถูกกิโลกรัมละหนึ่งร้อยยี่สิบบาทเท่านั้นครับ นายสมชาติสร้อยทองอธิบดีกรมเปิดเผยว่าด้านกรมการค้าภายในร่วมกับสมาคมผู้เลี้ยงสุกรแห่งชาติจัดหาเนื้อสุกรคุณภาพดีมาจำหน่ายให้แก่ผู้บริโภคในราคากิโลกรัมละหนึ่งร้อยยี่สิบบาททุกวันอังคารและวันศุกร์เริ่มตั้งแต่วันอังคารที่ยี่สิบสี่มิถุนายนถึงวันที่ยี่สิบเก้ากรกฎาคมสองพั ห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นี้ ที่บริเวณหน้ากระทรวงพาณิชย์จังหวัดนนทบุรีเพื่อช่วยบรรเทาความเดือดร้อนและแบ่งเบาภาระด้านค่าครองชีพให้กับประชาชนตามนโยบายของคณะรักษาความสงบแห่งชาติจึงขอเชิญประชาชนไปเลือกซื้อเนื้อสุกรคุณภาพดีราคาประหยัดได้ตามวันและสถานที่ดังกล่าวส่วนการติดตามสถานการณ์ราคาเนื้อสุกรกรมการค้าภายในจะร่วมกับกรมปศุสัตว์จัดสายตรวจติดตามข้อเท็จจริงด้านปริมาณสุกรราคาจำหน่ายสุกรมีชีวิตหน้าฟาร์มและขอให้ผู้จำหน่ายปลีกปิดป้ายแสดงราคาจำหน่ายให้ผู้บริโภคเห็นอย่างชัดเจนหากไม่ปิดป้ายแสดงราคาสินค้ามีโทษปรับไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาทประชาชนที่ไม่ได้รับความเป็นธรรมในการซื้อสินค้าและบริการแจ้งที่สายด่วนกรมการค้าภายใน หนึ่งห้าหกเก้า หรือสำนักงานการค้าภายในจังหวัดทั่วประเทศหากพบการกระทำความผิดกรมจะดำเนินการตามกฎหมายอย่างเคร่งครัด ด้านกรมสุขภาพจิตเผยห่วงเด็กไทยติดเกมหนักถึงขั้นเสพติดรุนแรงไม่สามารถเลิกเล่นได้ด้านผลสำรวจชี้อันดับหนึ่งของเอเชียครับ แพทย์หญิงมัทุรดาสุวรรณโพผู้อำนวยการสถาบันสุขภาพจิตเด็กและวัยรุ่นราชนครินทร์กรมสุขภาพจิตกระทรวงสาธารณสุขเปิดเผยว่าพบเด็กไทยติดเกมออนไลน์บางคนถึงขั้นเสพติดอย่างรุนแรงไม่สามารถหยุดเล่นเกมได้คิดเป็นร้อยละ สิบถึงสิบห้า ของเด็กนักเรียนทั่วประเทศที่สำคัญยังพบว่าจากการสำรวจพบเด็กไทยเล่นเกมออนไลน์ผ่านโทรศัพท์และอินเทอร์เน็ตสูงถึง สามจุดหนึ่ง ชั่วโมงต่อวันถือเป็นอันดับหนึ่งของประเทศในแถบเอเชียซึ่งการใช้เวลาเล่นเกมมากกว่า หกสิบจุดเจ็ด นาทีต่อวันจะส่งผลต่อเด็กวัยรุ่นไทยทั้งด้านการเรียนความเครียดสภาพอารมณ์และจิตใจแปรปรวนอีกทั้งไม่มีพัฒนาการที่ดีและเสี่ยงต่อการติดการพนันจากเกมด้วยจากข้อมูลที่มีผู้ปกครองโทรศัพท์เข้ามาปรึกษาปัญหาเรื่องลูกติดเกมพบว่าเด็กเกิดปัญหาสุขภาพจิตความเครียดและการเรียนตกต่ำร้อยละ ห้าสิบสี่ เด็กเกี่ยวข้องกับการพนันร้อยละ ยี่สิบเจ็ดจุดสอง เด็กเสพติดจากเกมเพราะเป็นหนี้สินไม่สามารถหยุดเล่นได้ร้อยละ สิบเก้า เด็กมีปัญหาครอบครัวร้อยละ สิบสี่ เด็กเกิดปัญหาความสัมพันธ์ทางสังคมและครอบครัวลดลงร้อยละ เก้า เด็กมีปัญหาการฆ่าตัวตายที่เกิดจากเกมร้อยละ สี่ถึงห้า อย่างไรก็ตามอยากให้สังเกตบุตรหลานว่ามีพฤติกรรมติดเกมหรือไม่คือห่างเหินจากครอบครัวและเพื่อนๆเหม่อลอยวิตกกังวลไม่มีสมาธิในการเรียนและเมื่อทำกิจกรรมกับครอบครัวอารมณ์เปลี่ยนแปลงขึ้นลงลงและมักจะระเบิดอารมณ์แสดงความโกรธและก้าวร้าวบ่นว่าเบื่อและรู้สึกเหน็ดเหนื่อยดูซึมเศร้าหลับยากหรือคิดจะทำร้ายตัวเองครับ ในช่วงของที่อัปเดตวันนี้นะครับทางทีมข่าวเราขอนำท่านผู้ชมไปติดตามในเรื่องของการเปิดตัว Protect City Clean นะครับที่ผสมผสาน Micro Cleansing Bead ช่วยทำความสะอาดสิ่งสกปรกจากมลภาวะในเมืองได้อย่างลึกซึ้ง แล้วในฮิตเดตอีกเรื่องหนึ่งนะครับตัวแทนประเทศไทยนะครับคว้าอันดับหนึ่งกีตาร์คลาสสิกระดับโลกที่อเมริกาและยังเป็นคนเอเชียคนแรกที่ได้เซ็นสัญญาอัดแผ่นเสียงพร้อมทัวร์คอนเสิร์ตทั่วโลกครับเราไปติดตามในช่วงของฮิตเดตวันนี้กันครับ
ผู้บริหารบริษัทคอลเกตปาล์มโอลิฟประเทศไทยจำกัด มิสเตอร์ชองมาร์คเลวีและผู้บริหารบริษัทเทสโก้โลตัส มิสเตอร์เจมส์พาโดแวนร่วมจัดกิจกรรมชวนคนไทยผิวสะอาดท้ามลภาวะ พร้อมเปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่ Protect City Clean ที่สำคัญภายในงานเปิดตัวผลิตภัณฑ์ยังมีดาราสาวสุขภาพดีนัทมีเลียมาร่วมแชร์ประสบการณ์ไลฟ์สไตล์ชีวิตคนเมืองที่ต้องเผชิญมลภาวะและเคล็ดลับการดูแลสุขภาพสไตล์คนเมืองที่เร่งรีบผลิตภัณฑ์ Protect City Clean เป็นผลิตภัณฑ์ที่ตอบสนองความต้องการของคนยุคปัจจุบันที่ผสมสาร Micro Cleansing Bead ช่วยทำความสะอาดสิ่งสกปรกและมลภาวะในเมืองได้อย่างล้ำลึก และยังช่วยปกป้องผิวสวยจากแบคทีเรียเพื่อสุขภาพผิวที่ดีเหมาะสำหรับชีวิตคนเมืองที่เต็มไปด้วยฝุ่นควันสกปรกซึ่งอาจเป็นการทำร้ายผิวได้ และนอกจากจะเริ่มวางจำหน่ายในตลาดแล้วยังมีการแจกสินค้าให้กับผู้บริโภคได้ทดลองพร้อมกับคืนกำไรด้วยการจัดโปรโมชั่นพิเศษไว้รองรับลูกค้าอีกด้วย บรรยากาศการแข่งขันดนตรีที่เรียกเสียงฮือฮาทั่วแคลิฟอร์เนียประเทศสหรัฐอเมริกา โดยทันทีที่การแข่งขัน International Guitar Competition สองพันสิบสี่ หรือการแข่งขันกีตาร์คลาสสิกระดับนานาชาติประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เสร็จสิ้น โดยกรรมการได้ประกาศชื่อนายเอกชัยเจียรกุลหรือเบิร์ตหนุ่มไทยวัย ยี่สิบเจ็ด ปี เป็นผู้คว้าตำแหน่งชนะเลิศเหนือคู่แข่งตัวเก่งอย่างเนเธอร์แลนด์และฝรั่งเศส ซึ่งถือเป็นเด็กไทยเอเชียคนแรกและคนเดียวที่สามารถยืนอยู่บนเวทีนี้ โดยนายเอกชัยเจียรกุลหรือเบิร์ตคว้าอันดับหนึ่งการแข่งขันกีตาร์คลาสสิกระดับนานาชาติประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด บอกถึงความรู้สึกด้วยน้ำเสียงที่ดีใจว่า ไม่คาดฝันว่าจะได้ตำแหน่งชนะเลิศแต่ระหว่างการแข่งขันก็บอกกับตัวเองว่าจะทำให้ดีที่สุด นอกจากนี้ก็พยายามหาประสบการณ์โดยการตะลอนแข่งบนเวทีใหญ่ๆ รวมระยะเวลากว่า สิบ ปี และในที่สุดก็สามารถคว้าชัยในเวทีใหญ่ได้ แถมเป็นคนเอเชียคนแรกอีกด้วย ส่วนตัวรู้สึกเป็นปลื้มและเตรียมรับความเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ในชีวิต เพราะกำลังจะต้องกลายเป็นศิลปินเต็มตัวได้รับสิทธิ์อัดแผ่นเสียงกับค่ายเพลงคลาสสิกชื่อดังถึงสองแห่ง และต้องเตรียมตัวชัวร์ on tour อีกกว่า ห้าสิบ คอนเสิร์ตทั่วโลก
สำหรับท่านผู้ชมท่านใดนะครับมีข้อมูลเสนอแนะหรือข้อมูลสอบถามเพิ่มเติมสามารถติดต่อมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ สอง ห้า สาม ศูนย์ ห้า สี่ ห้า ห้า นะครับและสามารถรับชมข่าวย้อนหลังและรายการย้อนหลังได้ที่เว็บไซต์และ Facebook ที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้ครับสำหรับวันนี้ทางทีมข่าวขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ท่านสมาชิก hittv และ ซี ที เอช ลาดพร้าว ท่านสามารถรับชมช่องดิจิตอลทีวีครบทุกช่องได้ทางระบบอนาล็อกของ hittv และในระบบดิจิตอลของกล่องรับสัญญาณ ซี ที เอช ทั้งนี้ในปัจจุบันยังมีช่องดิจิตอลทีวีอีกจำนวนหนึ่งที่ยังไม่ได้ดำเนินการแพร่ภาพ ส่งผลให้ท่านสมาชิกจะยังไม่สามารถรับชมช่องต่างๆดังกล่าวได้ โดยท่านสมาชิกสามารถติดตามข่าวสารความคืบหน้าต่างๆเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Fanpage hittv โลกทั้งใบอยู่ในสายตาคุณ เรียนท่านสมาชิกเคเบิลทีวี hittv และสมาชิก ซี ที เอช ลาดพร้าว เรื่องการปรับผังรายการและจัดเรียงลำดับช่องรายการใหม่ ตามที่คณะกรรมการกิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติหรือกสทช.ได้ประกาศหลักเกณฑ์การกำหนดหมวดหมู่และการจัดลำดับบริการโทรทัศน์ที่ไม่ใช่คลื่นความถี่พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก และผู้ได้รับอนุญาตให้บริการโทรทัศน์ที่ไม่ใช้คลื่นความถี่หรือเคเบิลทีวีต้องดำเนินการทดลองนำสัญญาณวิทยุโทรทัศน์จากโครงข่ายโทรทัศน์ภาคพื้นดินในระบบดิจิตอลมาเผยแพร่ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เป็นต้นมา เพื่อให้เป็นไปตามประกาศหลักเกณฑ์ดังกล่าวทางบริษัทไฮเทคเคเบิลเทเลวิชั่นจำกัดหรือ hittv จึงจำเป็นต้องปรับผังรายการเพื่อนำช่องรายการทีวีดิจิตอลมาแพร่ภาพให้สมาชิกได้รับชมในระบบอนาล็อกซึ่งไม่ต้องติดตั้งกล่อง set-top box ซึ่งช่วงทดลองออกอากาศยังมีทีวีดิจิตอลหลายช่องรายการที่ยังไม่ได้ทดลองแพร่ภาพและมีหลายช่องรายการมีในผังรายการเดิมอยู่แล้วทางบริษัทจึงจำเป็นต้องปรับผังและจัดลำดับช่องรายการใหม่อีกครั้งภายในวันที่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ซึ่งผังรายการใหม่จะแจ้งให้สมาชิกทราบทางช่อง Hit Channel สำหรับสมาชิก hittv ที่รับชมระบบดิจิตอลผ่านกล่อง Set-top Box ซี ที เอช สมาชิกสามารถรับชมทีวีดิจิตอลได้โดยสมาชิกต้องปิดกล่อง Set-top Box และเปิดกล่องอีกครั้งเพื่อทำการบูตกล่อง Set-top Box ใหม่อีกครั้ง สมาชิกจะสามารถรับชมรายการทีวีดิจิตอลที่มีการทดลองแพร่ภาพแล้วตามหมายเลขลำดับที่คณะกรรมการกิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติหรือกสทช.กำหนดไว้ ส่วนสมาชิกที่ยังไม่ได้ติดตั้งกล่องดิจิตอลติดต่อขอรับกล่องดิจิตอลและสมัครแพ็กเกจเพื่อรับชมได้ที่สำนักงาน hittv หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง ห้า สาม ศูนย์ ห้า สี่ ห้า ห้า ซึ่งเราเปิดทำการทุกวัน สำหรับในส่วนของใบแจ้งหนี้ค่าบริการ ซี ที เอช สำหรับสมาชิกที่ติดกล่องดิจิตอลและได้รับเอกสารใบแจ้งหนี้จากบริษัท High Tech Cable Television จำกัด หรือ ซี ที เอช ลาดพร้าวแล้ว แต่ยังได้รับจากบริษัท ซี ที เอช Member จำกัดอีกหนึ่งฉบับ จึงขอแจ้งให้สมาชิกนำใบแจ้งหนี้ฉบับของ High Tech Cable Television จำกัด ไปชำระค่าบริการ ทั้งนี้เพื่อความสะดวกในการตรวจเช็คข้อมูลการชำระค่าบริการของสมาชิก หากสมาชิกมีปัญหาเรื่องใบแจ้งหนี้ ติดต่อสอบถามได้ที่ ศูนย์ สอง ห้า สาม ศูนย์ ห้า สี่ ห้า ห้า ทางบริษัทขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านเป็นอย่างสูง ที่ให้การสนับสนุน และใช้บริการเคเบิลทีวีของ hittv และ ซี ที เอช ลาดพร้าวด้วยดีมาโดยตลอด หากมีปัญหาและไม่ได้รับความสะดวกหรือล่าช้าในการให้บริการ ทางบริษัทต้องขออภัยมาณที่นี้ครับ